อาหารแลงมื้อนี้เนาะค่ะ ทูน่าพาสต้านะคะ เป็นซอสนะคะ ซอสซานเนอร์นะคะ แล้วก็ชีสด้วยค่ะ ผัดหอมกับทูน่าใส่นำกันเนาะค่ะ หอมกระเทียมทูน่าผัด แล้วเราก็ใส่ไอ้ซานเนอร์ลงไปเนาะค่ะ ซานเนอร์ ใส่ผงซัลฟาลงไปนะคะ พี่วันก็เอิ้นบ่ค่อยถืกดอกซัลฟา ปรุงรสด้วยเกลือ พริกไทย ซาฟรันนะคะ ที่เป็นสีอันแดงนะคะ เราใส่ผงซาฟรันลงไปนะคะ มันสิเป็นสีเหลืองค่ะ แต่บ่แม่นขมิ้นนะคะ มันสิเป็นของอยู่นี่แหละ ไม่ใช่ขมิ้นนะคะ นี่ค่ะ มันก็จะได้สีนี่ อันนี้เสร็จแล้วค่ะ แล้วก็เดี๋ยวต้มนูเดิล แล้วก็ต้มพาสต้า แล้วก็สิเอาลงมาใส่ผสมกัน แล้วก็สิใส่ชีสเนาะค่ะ เนาะค่ะ ชีส พี่วันใส่ชีส จะใส่ชีสเกาดา กรูแยร์ หรือโมซาเรลล่าเนาะค่ะ แต่บ้านนี้กินชีสกรูแยร์กับเกาดาเนาะค่ะ หรือชีสพาร์เมซาน เพราะว่าบ่กินชีสยืดๆ เนาะค่ะ ตักนูเดิลมาใส่นี่เนาะค่ะ เปะ แล้วก็คนให้เข้ากันก่อนเนาะค่ะ คนให้เข้ากันก่อนแล้วค่อยใส่ชีสนะคะ ใส่ชีสตามที่ชอบนะคะ ชอบชีสอะไรก็ใส่ชีสนั้นนะคะ ไม่จำเป็นต้องไปชีสเป็นชีสเหมือนที่พี่วันใส่นะคะ ใส่ชีสอะไรก็ได้ที่เราชอบ มีชีสเยอะๆ ค่ะ โอเค แล้วก็ปิดฝานะคะ รอให้ชีสละลายค่ะ ชีสละลายแล้วเนาะค่ะ พี่วันก็สิใส่ไอ้ บางคนเขาก็ใส่เปตาลีเนาะ แต่บ้านนี้ใส่หอมชนิดเล้านะคะ ที่เป็นหอมต้นน้อยๆ เนาะค่ะ ใส่เข้าไปค่ะ แล้วทีนี้ก็คือเสร็จแล้ว เตรียมเสิร์ฟเลย รสชาติดีมากค่ะ อร่อยมาก เนี่ยอร่อยมากนะคะ เนี่ย เมนูนี้อร่อยจริงๆ ขอบอก เมนูง่ายๆ เมนูง่ายๆ ลองทำทานดูนะคะเพื่อนๆ